สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ S1000XR ครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวครับจดทะเบียนปี 2021 เลขไมล์ 41,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งนะครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยดีกว่าครับมา เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 41,582 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับมาฮะ หัวโช้คสวยครับนี่ต้องบอกว่าไม่มีรอยขัดรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอนต่างๆไม่มีรอยคันนี้มี hot grip มาให้ด้วยปลอกแฮนด์เดิมนะครับมีสึกบ้างตามการใช้งานตุ้มใบแฮนด์เดิมกัดแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับประกับคันเร่งครับตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีเรือนรางเลยกุญแจครับให้มาครบ2ดอกนี่ ชุดครอบถังเดิมสวยครับเป็นสีเดิมนะฮะฝาถังสวยครับไม่มีรอยนะฮะตัวถังเนี่ยตัวครอบถังได้บอกว่าไม่มีรอยขนแมวไม่มีแตกร้าวนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อน คันนี้ปาดเบาะมาครับแต่ว่าเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านข้างด้านหลังแต่งครับจาก BMW ครับเบิกศูนย์มาเลยทั้ง3ใบครับโอ้โหออปชั่นครบครับคันนี้ไม่พอคันหน้าอ่ะด้านหน้าครับคันนี้ต้องเป็นชิวหน้าเดิมน็อตเดิมทุกตัวนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับมีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานไม่มีแตกร้าวน้ำไม่เข้านะฮะ กระบอกโช้คคู่หน้านะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับบังโคลนหน้าเดิมสวยครับไม่มีต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวไม่มีแตกร้าวอย่างด้านหน้าครับต้องบอกว่าเบิกใหม่สภาพอยู่ที่ 90% นะฮะขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะจานเบรกด้านหน้า 41,000 กิโลเมตรแท้เป็นร่องเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับคันนี้มาพร้อมกับกันล้มล้อหน้าแต่งจาก Evotech กระบอกโช้คสวยครับคาลิปเปอร์สวยไม่มีรอย มาครับคันนี้มาพร้อมกับการหม้อน้ำแต่งจาก Evotech ครับโอ้โหเต็มใบครับนี่ แฟริ่งด้านขวาโลโก้ BMW อยู่ครบน็อตเดิมทุกตัวนี่สติ๊กเกอร์เดิมนะครับสีเดิมนะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งจากกีวีเป็นของแท้ครับรวมถึงไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีก 1 คู่นี่ มาครับ แข้งเครื่องด้านขวาครับเป็นสีเดิมนะฮะน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวไม่มีรอยล้มแปะพักเท้าขวาเดิมครับยางเต็มขาจะเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้เป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน รอบเดินเบานิ่งครับนี่ อัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับนี่ฮะเดินเรียบนะฮะอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอน มาครับสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยไม่มีเก็บงานครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับเบิกใหม่ครับเป็นยางเดียวกับลายหน้าเลยครับ 90% ครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะมา ฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้มีขาตั้งคู่มาให้ด้วยพักเท้าด้านซ้ายเดิมครับยางเต็มคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมครับน็อตเดิมทุกตัว ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะเครื่องแห้งใสสวยครับ crash bar ฝั่งซ้ายจากกีวีครับไร้ริ้วรอยนะฮะมาดูเฟรมมาหน่อยเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแฟริ่งด้านซ้ายเดิมสีเดิมครับโลโก้ BMW อยู่ครบไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูฮะ ต้องบอกว่าแนบสนิทชิดทุกจุดแห้งใสเหมือนใหม่ตามมาตายทันไว้นนทบุรีแน่นอนกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้า ก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวาครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้ <coughs> เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา S1000XR นะบอกเลยว่าร้านเรามีมาอย่างต่อเนื่องใครหาอยู่รอติดตามที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้าแฟนเพจเราได้เลยแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ